วันนี้จะมาแนะนำที่เที่ยวในโตเกียวเพิ่มอีก สาม ที่นะครับ มีที่ไหนบ้างมาชมกันเลย ที่แรก Warner Brothers Studio Tokyo หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Harry Potter Studio นั่นเองครับ สาวก Potterhead ต้องตามมาเลยนะครับ พบกับฉากที่เราคุ้นเคยจากในเรื่อง Harry Potter ทั้งห้องโถงใหญ่ ปราสาทฮอกวอตส์ รถไฟฮอกวอตส์เอ็กเพรส หรือแม้กระทั่งตรอกไดแอกอนที่จำลองมาให้คุณได้เดินเข้าไปเหมือนได้อยู่ในหนังเรื่อง Harry Potter จริงๆ ที่นี่มีให้เราลองขี่ไม้กวาด ได้ลองถ่ายรูปของตัวเราเข้าไปอยู่ในกรอบรูปภาพขยับได้iconic จากเรื่อง Harry Potter พร้อมชิม butterbeer และกบช็อกโกแลต รวมถึงยังมีให้ซื้อของเกี่ยวกับ Harry Potter อีกมากมายตั้งแต่ผ้าพันคอ ไม้กายสิทธิ์ เลือกช็อปได้เต็มอิ่มเลย ที่ที่ สอง Teamlab Borderless ที่ตึก Mori Art Museum ที่นี่เป็น art interactive สุดล้ำที่ถ่ายรูปตรงไหนก็ปัง เดินเข้าไปแล้วมันหลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกเลย พบกับงาน art เคลื่อนไหวที่เดินตามเราไปตามกำแพง หรือแม้แต่ห้อง Borderless ที่เราจะสามารถถ่ายตัวเราในแบบมุม Infinity ได้ หรือพบกับแสงไฟที่จัดเป็นหมู่ดาวมากมาย ให้คุณได้ตื่นตะลึง รับรองได้ว่าที่นี่ ไอ จี Story ของคุณจะเต็มแน่นอน ที่ที่ สาม Shibuya Sky Escalator ที่นี่เป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ ซึ่งคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักกันนะ บันไดเลื่อนลอยฟ้าวิวพาโนรามา ใจกลางกรุงโตเกียวที่ชิบูย่าแนะนำให้ไปตอน ห้าโมงเย็นเพราะคุณจะได้ถ่ายรูปตั้งแต่ตอนเช้าพระอาทิตย์ตก และวิวตอนกลางคืน รับรองได้ว่าสวยสะพรึงไม่มีที่ไหนในโตเกียวเหมือนที่นี่แน่นอนครับ รับรองได้เลย หนึ่ง วันพันภาพไม่เกินจริงแน่นอน กด save เก็บไว้แล้วแท็กเพื่อนที่อยากไปด้วยไปกันเลย